ทุกคนทักทาย มื้อนี้สิพาไปหาเก็บเห็ดมาหอดป่าเห็ดแล้วมาเบิ่งนี่เห็นบ่ทีมงาน เขาป่าแล้วเฮาสิได้เห็ดหยังมื้อนี้มาถ้าเบิ่งเด้อไปไปกันเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยเห็นแง่เบิ่งเด้อนะนะ แง่แง่แง่พอแล้วทุกคนนี่เห็ดขาวเบิ่งอู้งามๆมึงดูงามสองดอกเลยเก็บเลย พี่น้องมาเบิ่งพอแล้วเห็ดดินเก็บเลย เก็บ
หลายหลายพี่น้องหลาย
ไปไป โอเค เห็ดดิน เก็บเลย ทุกคนพอแล้วเห็ดตะไคร้อู้ดอกมันง่าย
โอ้มันต้องเป็น
เห็ดตะไคร้จ้า สวย นี่ไปแล้วเห็ดที่เดียนเก็บ ไปแล้วเฮ้ยใครดิใครไม่ทุกคนกินได้ค่ะกินเดียนกินได้เหรอ นี่ใครบอกเออ เป็น พออีกแล้ว เบิ่งเนี่ยนี่โอ้ย เก็บเลยค่ะงามงาม ปุ่นน่ะป้าเป็นแปลนซะล่ะ เห็ดขี้กระเดียนค่ะกินได้
นี่ดี
เนี่ย ไปแล้วไปแล้วเขาสวย ฮะบอกไง ตัวนะ เก็บ เก็บค่ะ เก็บ เก็บตั้งเห็ดมาคิด ทุกคนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเลยจ้า พอแล้วต้นครับเก็บหนึ่งสองสามเก็บ มันที่นี่ เบอร์หนึ่งคุณเก็บได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้